ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งนะครับ กลับมาแล้วนะครับสำหรับ ช่องวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งนะครับ หลังจากที่หายหน้าหายตาไปเป็นเวลาสี่วันนะครับ <laughs> สี่วันนี่นานมากนะครับ แหมต้องขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับพอดีไม่มีไฟนะครับ หมดไฟนะครับเป็นเบื่อๆเซ็งๆนะครับ เอาวันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับหลังจากที่หายไปหลายวันจริงๆนะครับ เบื่อเซ็งในที่นี้นะครับไม่ใช่เพราะอะไรนะครับเพราะฝนนะครับฝนตก กะว่าจะไปถ่ายคลิป ฝนก็ตกนะครับก็เลยอดนะ ทีนี้ก็ลากยาวมาเลยนะครับ สามสี่ วันนะครับก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับเจ้าโกบิโก้นะครับ เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ Mark ทรี นะครับ ของทีมงานตอนนแดงนะครับ ก็ โฉมใหม่นะครับสังเกตดูบุ้งกีนะครับ อ่าบุ้งกีใหม่นะครับ เงียบกิ๊บ ไม่มีเสียงเปื้องปังเปื้องปังรบกวนอีกต่อไปนะครับ หลังจากที่ ไม่ได้เห็นกันหลายวันนะครับสำหรับเจ้า Mark ทรี คันนี้นะครับก็นี่นะ ไปซุ่มทำบุ้งกีมาใหม่นะครับ เงียบดีทีเดียวนะครับ ก็ขุดสระนะครับ นี่นะครับ อาจจะรกหญ้าหน่อยนะครับก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ หลังจากที่หายหน้าหายตาไปหลายวันนะครับ ก็อีกอย่างนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนนะครับที่สั่งรถเกี่ยวไว้นะครับเดี๋ยวผมจะหาให้นะครับ ตอนนี้ก็มีเข้ามาอยู่นะครับแต่ว่ายังคุยเรื่องราคากันไม่ได้นะครับก็เลย ยัง ไม่มีรถให้ดูนะครับเดี๋ยวได้เรื่องยังไงเดี๋ยวจะถ่ายคลิปรีวิวให้ เอฟ ซี ได้ชมกันเลยนะครับ สำหรับรถเกี่ยวข้าวที่ ผมรีวิวนะครับเจ้าคูโบต้า เอส อาร์ เจ สาม นะครับ เหมาะทีเดียวนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับช่วงโควิดนะครับ <laughs> เหมาะเลยนะครับไม่ต้องไปสุงสิงกับใครนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวจะหามาให้ เอฟ ซี นะครับมัน ค่อนข้างจะหายากนะครับเพราะว่า เขาไม่เขาไม่ขายนะครับเขาไม่ค่อยขายกันนะครับส่วนมากจะเก็บไว้ใช้เองนะครับ เอาเดี๋ยวมี หรือว่าได้เรื่องยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ได้ ดูได้ชมกันนะครับ แล้วก็ค่อยตัดสินใจซื้อนะครับผม เอามาดูเจ้าโกเบโก้ เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ Mark ทรี กันต่อนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับก็ เตรียมปรับสภาพนะครับขุดสระ เดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวผมจะลุยออกไปให้ดูนะครับ แหมรกจริงๆเดี๋ยวผมขอหยุดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนนะครับ เอามารับชมกันต่อนะครับเมื่อกี้นี่ ลุยป่าฝ่าดงขึ้นมานะครับก็ภาพอาจจะสั่นนะครับผมก็เลยต้องหยุดไว้นะครับ เพราะว่าคลิปของช่องวุฒิเขมราฐและไทซิ่งนั้นนะครับลงสดๆแบบไม่ได้ตัดต่อนะครับ มันจะย้อนแสงนะครับถ้าย้อนแสงยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า มันช่วงเที่ยงพอดีนะครับพระอาทิตย์อยู่ตรงหัวพอดีนะครับ จัดบุ้งกีมาใหม่นะครับใหม่ทั้งชุดเลยนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะครับก็ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีงานนะครับ ฝนตกนะครับมันค่อนข้างทำลำบากนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนมุมอีกนะครับแหม หน้ายาวนะครับ คุณปู่หน้ายาว ตัวแรงนะครับสโลนะครับสำหรับคันนี้นี่ ไม่ธรรมดานะครับ ตั้งแต่ซื้อมานะครับก็ยังไม่มีปัญหาจุกจิกอะไรนะครับก็มีแต่เช็คทั่วไปนะครับเช็คประปรายเปลี่ยนน้ำถ่ายน้ำมันเครื่องเติมไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็เก็บรั่วซึมนะครับ ก็ตอนนี้ก็ถือได้ว่านะครับ ใช้งานดีนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ เจ้าของนานะครับนั่งอยู่ตรงนั้นนะครับ เหมือนดูรถไม่เต็มคันนะครับเดี๋ยวนะครับ ย้ายอีกแล้วนะครับเดี๋ยว ภาพอาจจะสั่นก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมหน่อยนะครับ ขุดสระนะครับเตรียม สำหรับ นะครับฤดูฝนที่จะมาถึงนะครับ เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลานะครับ ดีทีเดียวนะครับตรง แล้วก็ดินตรงนี้ก็สวยด้วยนะครับนี่ปลูกผักโอ้แจ๋วเลย ขาดแล้วบ่ คือปงแรงหมด <laughs> แหมน็อต ขาดอีกแล้วนะครับ น็อตคัดสลักนะครับ นี่นะครับอาจารย์อึ่งนะครับ ก็ได้ยินแต่ชื่อนะครับ แหม น็อต น่าจะขาดคานะครับต้องตอกออกนะครับ ก็ลากันไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับ โกวิโก้ เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบขีดหนึ่งหรือว่า Mark ที นั่นเองนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องวุฒิ เขมราฐรถไถซิ่งด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีนะครับ